ข้อ 33 suppose A เท่ากับ matrix แล้วก็จะมี Neo Trinity Morpheus แล้วก็เล่นมุกเดิม พอเถอะ A กำลัง 3 คือ A B C D หา value of A บวก D dog นะครับ อ่ะ ก็ลองเอา A กำลัง 3 ก็คือเอาตั้ง A ขึ้นมานะครับ แล้วก็คูณกัน 3 รอบก็ได้นะ ตรงๆเลย จะได้เมทริกซ์ขนาดเท่าไหร่นะ2คูณ2นะครับ ตั้งคูณนอนจำได้ไหมเอ้ยเอ้ยพูดผิด นอนคูณตั้ง1คูณ1ได้ 1 บวก 3 ได้เป็น 4 นะครับ1คูณ1บวกกับ 2 ได้ 3 3บวก 6 ได้ 9 3บวก 4 ได้ 7 นะครับ ถ้าใครไม่ทันลองไปดูข้อ การคูณนี่อยู่ข้ออะไรนะ คูณเมทริกซ์อะข้อ 13 นะครับ ลองไปดูไปเช็คดูนะครับ อันนี้ก็ได้ a กำลัง2แล้ว แล้วก็ a กำลัง3นะครับ ก็เอาไอ้ท่อนนี้มาคูณกับเมทริกซ์ A อีกรอบหนึ่งคูณเลย4คูณ1ได้ 4 บวกกับ 9 13 นะครับ4คูณ1ได้ 4 บวกกับ 6 ได้ 10 9 บวก 27 เอ้ย 21 3 7 3 7 21 9 บวก 21 เป็น 30 นะ 9 1 9 บวกกับ 14 9 บวก 14 เป็น 23 ถูกไหมครับ เสร็จแล้วครับ นี่คือเมทริกซ์ A กำลัง 3 คำถามคือ A กับ D บวกกันได้เท่าไหร่ ก็เอา 13 มาบวกกับ 23 ตอบ 36